เขาเป็นยังไงบ้าง
ขนของเขาอาจจะไหม้ไปนิดหน่อย แต่จะกลับมาขึ้นใหม่ภายในหนึ่งปี
ถ้างั้นก็ดีแล้วล่ะนะ ซิงซิง ดีจังเลยนะ ทุกอย่างจบแล้ว หินวิญญาณอย่างนั้นเหรอ ท่านพ่อบอกว่าจะละทิ้งเศษเสี้ยววิญญาณที่ชั่วร้ายเหล่านั้น แต่ท่านพ่อกลับไม่อาจตัดใจทิ้งแม้แต่เศษเดียว ยังคงร้อยมันไว้ในสายเส้นเดียวกัน และเพียงแค่ทำสัญลักษณ์ไว้ที่ดวงวิญญาณที่ตนปรารถนาที่สุดเท่านั้น เพียงแต่ว่าตอนนี้สัญลักษณ์นั้นกลับถูกสายน้ำชะล้างจนจางหายหมดแล้ว ไม่อาจแยกแยะได้อีกต่อไป ท่านพ่อ แท้จริงแล้วท่านได้ตายไปตั้งแต่วันที่ท่านแม่สิ้นใจ สิ่งที่ยังมีชีวิตอยู่ก็เป็นเพียงร่างไร้วิญญาณที่เดินได้เท่านั้น การจากไปในครั้งนี้ก็คงจะดีเสียด้วยซ้ำ นี่คือสถานที่พักผ่อนของดวงวิญญาณผู้หญิง ขอให้ดวงวิญญาณของท่านแม่ได้พักสงบที่นี่ด้วยเถิด
หยุดนะ แล้วหินวิญญาณของซิลล่ะ อยู่ที่ไหน เจ้าทำอะไรกับเขา
ถ้าอยากจะรู้แล้วก็มาเป็นคู่ครองของข้าสิ เจ้าพูดอะไรนะ ลองพูดอีกครั้งสิ
พวกเจ้าสองคนอย่าวู่วามสิ ฉันเดาว่ามิเชลก็คงมีส่วนช่วยให้ฉันหนีออกมาได้ในวันนั้นเหมือนกัน ไม่อยากบอกก็ไม่ต้องบอก ยังไงซะข้าก็รู้คำตอบที่ข้าต้องการอยู่แล้ว
พวกเราไปกันเถอะนะ ซิงซิง รีบขึ้นมาเร็วเข้า
ยังเจ็บหน้าอกอยู่เลยนะ กลับบ้านได้สักทีนะ สงครามในครั้งนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ เหล่าผู้ที่ชนะได้ส่งเสียงคำรามแห่งชัยชนะก้องกังวานสะท้อนก้องไปยังหูของคนอื่นๆ และก็ต่างพากันคำรามตอบรับอย่างฮึกเหิม ภายในหนึ่งวัน ผู้ที่อยู่อาศัยในเมืองทั้งหมดก็กลับมายังเมืองหมื่นอสูรอีกครั้ง และเมืองหมื่นอสูรก็กลับไปสู่บรรยากาศคึกคักเช่นเดิมอย่างรวดเร็ว